สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three นะสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แรมสี่ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ วันนี้ทำการไม่ได้เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศนะ อยู่เฉยๆดีกว่าจะไม่เจ็บตัวนะ ให้คุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม จะเป็นมงคลในดวงชะตาอย่าไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วัน เออ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนเนี่ยจะรวยแล้ว คุณจะเป็นอภิมหาเศรษฐีได้ในช่วงข้ามคืนเนี่ยนะแน่นอนเลยนะครับ <laughs> โอเคนะอืดมากอิ่ม <coughs> กินชายสีทั้งสองห่อเนี่ยโอ้โหห่อพิเศษพิเศษอะโอ้ยแหมเส้นอร่อยอร่อยนะเออนุ่มเหนียวเหนอะหนักเออเส้นดีนะ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมา มาพูดถึงความฝันนะผู้ที่ฝันในแรมสี่ค่ำ ความฝันในแรมสี่ค่ำนะครับ ถือว่าฝันดีหมดทุกอันนะนะ ถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีนะครับ แต่ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาพูดถึงการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดี ใส่ได้ไม่ได้นะ ใส่ได้ครับเออเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดผมใหม่วันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีถือว่าจะมีโชคมีลาภ นะในดวงชะตา โอเคนะครับเออถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะหลายท่านก็ติดต่อมาก็ขอขอบคุณมาก นะครับบางคนบอกยังไม่เคยดูอาจารย์ติดตามดูแต่คลิปมาโดยตลอดพอได้จังหวะเขาก็ติดต่อมาดูอ่าเขาบอกอุ้ยรู้งี้ดูตั้งนานแล้ว <laughs> เออมันแล้วแต่นะ คือมันก็ความพร้อมมันนะใครพร้อมใครติดต่อมากก็ดูก็ดูนะ เออคือใครมาก่อนได้ก่อนเพราะอาจารย์จัดตามคิวนะครับใครมาก่อนได้ก่อนอยู่แล้ว จองคิวชำระค่าบริการก่อนนะคุณได้สิทธิ์นั้นแน่นอนเลย นะครับคือคือก็มีบางคนนะเป็นนักธุรกิจเนี่ย ไปต่างประเทศนะก็มาจองคิวกับอาจารย์เนี่ยเขาบอกพอนัดเสร็จปุ๊บ เลื่อนนัดเสร็จปุ๊บเลื่อนเขาติดธุระมั่งประชุมมั่งละเดินทางมั่งละเออคือเลื่อนเต็มที่เนี่ย สองเดือนกว่าจะได้ดู <laughs> ขอเลื่อนต่อเลื่อนต่อเลื่อนต่อเออแหมจนได้ดูจนได้เลยเห็นไหมก็ร่ำรวยกันไปเออไปประกอบธุรกิจต่างประเทศก็ดีนะ โอเค <coughs> อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะ จะมาพูดถึง การเสี่ยงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขมีแต่ความสุขตลอดไปรวย เออ รวยนะได้เซียมซีใบที่แปดสิบสี่นะ โชคชะตาท่านในช่วงนี้ควรใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเป็นที่ตั้ง นะและชีวิตคุณเนี่ยจะมีความสุขจะมีโชคมีชัย สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ถ้าคุณมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงคุณจะประสบความสำเร็จ ความรักของคุณเนี่ยก็จะสมหวังดั่งใจนะครับมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหา นะครับท่านต้องค่อยๆคิดให้รอบคอบอย่าใจร้อนวู่วามนะ มาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยนะครับเอ่อท่านจะหางานทำได้ไม่มีปัญหาเอ่อลูกศิษย์ของอาจารย์นะมี เอฟ ซี ส่งข่าวมาเขาบอกโอ้ย ที่เป็นอะไรนะเป็นล่าม ใช่ไหม เกี่ยวกับเกี่ยวกับมัคคุเทศก์อะไรเงี้ยนะเออท่องเที่ยวนะของภาษาสเปนโอ้ยดีดีใจด้วยเอ๊ะใช่บอกว่าสเปนมาวะเออมีลูกค้ามาแล้วได้งานทำ หลังจากไม่มีงานทำตั้งเจ็ดแปดเดือน โอ้โหเยี่ยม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 โชคดีโชคดีนะ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมานะจะมาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของคุณเนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของของคุณเนี่ยที่เป็นอยู่นี้อาจจะไม่ค่อยทงไม่ค่อยคงที่ นะอาจจะอาการก็อาจจะทรุดลงได้ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ บริเวณศีรษะท้องแล้วก็โรคเก่ากำเริบก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเคต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะเอ่อคลิปดูดวงรายวันก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะคือไม่ให้เกินยี่สิบนาทีอะประมาณเนี้ยสิบกว่านาทีสิบเจ็ดสิบแปดพอละไม่ต้องอะไรมากมาย ถ้าเกินเนาะโม้ไป <laughs> นะอย่าเครียดนะอย่าซีเรียสนะ เออบางคนมาดูดวงเนี่ยคนมาดูดวงเครียดทุกคนน่ะไม่มีใครหรอกแหมคนมีความสุขเขาไม่เขาไม่มาดูให้ให้นั่นหรอกเออเขา คนมีแต่คนมีความทุกข์แล้วฟังไหม เหรอ <laughs> ฟังหูหูขวาทะลุหูซ้ายใช่ไหมแต่เขาเล่าความทุกข์มาป๊อบออกทันทีเลย เออคุณจะต้อง friendly นะไม่ใช่คุณรับมารับมาเสร็จปุ๊บโอ้โหจมอยู่ความทุกข์ไม่ต้องทำอะไรเลยทีนี้ นะเอออาจารย์ถึงได้มีความสุขตลอดเวลาเห็นไหมเออยิ้ม นะเพราะความสุขเนี่ยโชคลาภจะเข้ามาหาคนที่มีความสุข นะเออแล้วเข้ามาหา เอฟ ซี ของอาจารย์ทุกๆคนด้วย อันนี้ <coughs> ต่อมาเลยมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today day today day ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสินะเฮ้เดดอบบี้เฮ้ดอบบี้ ดาวโย่ <laughs> ช่องวิธีกลับไปดูเพลินๆดีมีความสุขไหมอันนี้นะต่อมานะอันนี้ก็จะมาพูดถึงสีก่อนสี <laughs> อยู่ อาจารย์ยังดูอยู่ดูดูอยู่ดูอยู่ <laughs> สีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงนะเว้นสีม่วงนะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้นสีที่ดีสุดในวันนี้เลยนะก็คือสี แดงแรงฤทธิ์ดีสุด นะสีรองก็คือเหลืองได้ขาวได้ นะแล้วก็อัญมณีคือทองคำเพชรทับทิม นะครับแต่แล้วก็ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ ทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะ งั้นในดวงชะตาเนี่ย นะครับจะพูดถึงตามคนที่ไม่ดีคนเกิดในวันเสาร์ เสาร์ไม่ดีนะความเสียหายต่างๆเนี่ยอาจจะกลับมา สร้างปัญหาให้กับคุณต้องระวังในเรื่องของเคราะห์กรรมด้วยคนเกิดวันเสาร์ นะครับคนดีสุดคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ คนเกิดวันจันทร์มีเงินมีทองมีความมั่นคงที่ดีนะครับ คนเกิดในวัน อังคารคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ นะครับแต่คนเกิดวันพฤหัสก็สติปัญญาความรู้ดีมีสังคมซึ่งเป็นนักวิชาการ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย นะครับถือว่าดีอยู่แล้วคนเกิดวันพุธกลางคืนให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับโรคลม ทั้งหมดแล้วก็โรคเวรโรคกรรมด้วยนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตามา อันนี้วันเกิดเดี๋ยวนะ ก็จะมาพูดถึง <coughs> ดวงดาว นะ คือวันนี้อาจารย์ดูให้คุณแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะครับก็จะมีเฉพาะดาวจันทร์ทับมฤตยู ช่วงเวลาเที่ยงคืนสิบสามนาที นะครับคือบางทีคุณคิดอะไรไม่ค่อยซ้ำแบบใคร นะครับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ เออเพราะฉะนั้นก็พยายามนิ่งๆมีสติสมาธิเข้าไว้จะดีที่สุดนะกลางคืนก็นอนนะครับคุณจะได้ฝันลอตเตอรี่ใกล้จะออกแล้วคุณรีบๆฝันนะถ้าใครยังไม่ได้ฝัน โอเคต่อมาจะมาพูดถึงเริ่มต้นชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณในด้านของการงานเนี่ย ดาวเสาร์ในวันนี้ไม่ค่อยดีการงานต้องระวังความเสียหายนะครับแต่ดาวประจำตัวคุณยังเดินทางติดต่อสังคมนู่นนี่นั่นก็จะมีโชคลาภก็ก็ถือว่าดี นะสุขภาพร่างกายถึงแม้เจ็บปวดไม่สบายก็ สามารถรักษาหายได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรแต่โดยชะตาคุณก็ถือว่ายังมีเกณฑ์การรายจ่ายความรักยังไม่ค่อยดีนักนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ย ดาวการงานนะครับของคุณเนี่ยก็ยังระวังความเสียหายอย่างที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับบางคนต้องตรวจสอบตรวจเช็คก่อนเลยสินค้าว่าอย่างไร นะจริงไม่จริงเออเอกสารต่างๆต้องดูนิดนึงเรื่องงานนะครับส่วนการเงินการทองของคุณเนี่ยก็จะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี มีเงินเข้ามานะแล้วก็ในด้านของความรักเนี่ยคู่ครองก็จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้นะครับรวมถึงคู่สัญญานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณในด้านของการงานเนี่ย นะครับมีความมั่นคงดีความรักก็มีความสุข นะครับส่วนการเงินก็ถือว่ายังมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับแต่ว่าจ่ายแล้วมันมั่นคงขึ้น ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไร นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงาน การงานของคุณเนี่ยนะครับก็ต้องไม่ต้องอ่ารีบร้อนค่อยเป็นค่อยไป นางอังคารยังเสียอยู่ยังไม่อะไรมากมายนะในดวงชะตาของคุณเนี่ย ส่วนในด้านของการเงินนะครับก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆการเดินทางนู่นนี่นั่นนะความรักถือว่าคู่ครองเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานดี นะครับเออนู่นนี่นั่นนะมีความอดทนสูง นะและดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระวังในเรื่องอุบัติเหตุอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยคุณจะได้เงินจากงานถือว่าดี นะครับการเงินวันนี้ติดต่อเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองก็ประสบความสำเร็จ นะครับเออก็ถือว่าดีนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยส่วนด้านความรัก นะครับคู่ครองก็มีเกณฑ์การเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือให้การสนับสนุนชาวราศีสิงห์เป็นอย่างดีก็ได้ นะครับปัญหาเก่าๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะชาวราศี สิงห์นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน เอ่อ มาถึงกัน กัน วันนี้ถ้าการงานคุณจะขอความช่วยเหลือประสบความสำเร็จดี นะครับ โชคลาภมีไหมก็มีเออได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเงินก็ได้แหมดีมากเลย นะผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนส่งเสริม นะครับแต่บริวารไม่ดีนะ คือชาวราศีกันเนี่ยบริวารถ้าดาวบริวารคุณเสียเนี่ยมัน มันก็ เสียนะมีปัญหาบางคนเนี่ยไม่สำเร็จเลย นะรอมานานแล้ว <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวก็ได้เองเออ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลการงานติดต่อสื่อสารทางไกลถือว่าดีนะครับในเรื่องของการเงินสมหวัง สมหวังเรื่องเงินเรื่องทองดีความรักก็มีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะเออมีโอกาสที่ดีอยู่แล้วชาวราศีตุล ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณในด้านของการทำงานเนี่ย อาทิตย์นะครับอยู่ภพลาภะ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จมีโชคลาภที่ดี นะครับมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริม ส่วนด้านการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะครับเออมีเงินมีทองดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับแต่พอได้มาเสร็จปุ๊บรายจ่ายคุณก็มีรออยู่ด้วยเช่นกันแต่เพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยการเงินเนี่ยได้มาก็จ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับเนื่องด้วยปัญหารายจ่ายเก่าๆนะครับแต่ในด้านของการงานของคุณเนี่ยมั่นคงดีประสบความสำเร็จนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานดี นะครับเออคุณก็เป็นคนที่รักครอบครัว นะชีวิตของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับชาวราศีธนูถ้าใครยังไม่ดีเนี่ย ก็ต้องพิจารณาตัวเองนะ เออว่าบุญคุณมีไหม ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรถือว่าดวงชะตาคุณไม่ดีเออต้องระวังปัญหาเก่า นะนิ่งๆเขาไว้ยังไม่ควรทำอะไรทั้งนั้นวันนี้ นะส่วนด้านการเงินการทองของคุณเนี่ย นะครับการเงินการทองของคุณเนี่ยคุณก็มีโอกาสได้จากทางไกล นะหรือต้องเดินทางติดต่อถึงจะสมหวัง ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ เออ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมดวงชะตาคุณในด้านของการงาน นะคือดาวอังคารในวันนี้อาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความขยันให้มาก นะครับถึงจะประสบความสำเร็จการเงินก็ถือว่าได้เงินได้ทองนะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยส่วนในเรื่องของความรักพยายามคุยกันให้น้อยๆเข้าไว้ดีที่สุด นะช่วงนี้คู่สัญญายังไม่ค่อยดีนะครับเออเห็นได้ข่าวข่าวชาวชาวราศีกุมบอกโอ้ย อะไรนะ ครอบครัวจะมีความสุขในไม่ช้า <laughs> ไม่รู้กันนะเออ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงาน นะครับสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จดีนะครับเออส่วนด้านการเงินการทองนะครับทำมากได้มาก นะแต่ก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับในเรื่องของผลประโยชน์อาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณตกลงไว้สักเท่าไหร่ นะของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยคือชาวราศีมีนเนี่ยดวงคุณจังตำแหน่งดวงดาวก็ถือว่าดีนะ เออก็ทำให้ดีที่สุดด้วยกันได้ดีที่สุดด้วยเหตุด้วยผล นะครับแต่ผู้ใหญ่นะใช้การสนับสนุนชาวราศีมีนเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะ โอเคนี่ครบแล้วสิบสองราศีนะครับเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เสียงใครทะเลาะกันวะ โรงงานไหนด่ากันเออ อยู่ติดกับโรงงานอย่างเงี้ยทะเลาะกันนะก็พวกอะไรนะพนักพนักงานพนักงานใช่ไหม อันนี้ นะ เออลืมไปจับไพ่ก่อนยังไม่จับเลย ชุบใบที่หนึ่ง นะ ชุบใบที่สอง ชุบใบที่สาม นะให้เวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊โง่ซาสีโง่โง่ฉิบเปิดก็จับคนที่ไปใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้วะ ราชินีถือถ้วยนะครับก็ถือว่าการงานของคุณดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับธุรกิจส่วนตัวประสบความสำเร็จ การเป็นนายหน้าเป็นที่ปรึกษาดีงานด้านศิลปะดี ในด้านของการเงินนะครับก็ถือว่ามีพอใช้เรื่อยๆนะส่วนด้านความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสได้เข้าสังคมมีโอกาสได้พบคู่ด้วยนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองฟ้า อัศวินถือไม้เท้านะเพราะในดวงชะตาของคุณนะครับมีโอกาสได้เดินทางอย่างกระทันหันในเรื่องของการงานก็ถือว่าดี นะครับส่วนการเงินอาจจะล่าช้าไปบ้างแต่คุณจะได้เงินจากทางอื่นมาแทนที่นะครับความรักคุณกำลังจะพบกับคนที่มีจิตใจดีนะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อนก็ได้นะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามที่คุณได้ฟัง สี่ไม้เท้าถือว่าในเรื่องของการทำงานของคุณเนี่ยทำงานเป็นทีมหรือทำงานหลายๆคนเนี่ย ถือว่าจะประสบความสำเร็จ นะครับการเงินก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาส่วนความรัก นะครับก็หวานชื่นเยิ้มหยดย้อยเออมีโอกาสได้แต่งงานนะ โอเคอันนี้ครบสิบสองราศีแล้ว นะถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับเออสวัสดีครับ แหมจะไปแอบฟังทะเลาะอะไรกันวะ <laughs> โอ้ยโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยเออ